เนื้อหาคอร์สฝึกอบรมอันต่อไปนะครับ ที่เราต้องเจาะลึกก็คือในเรื่องของ การนั่งสมาธิจูนคลื่นสมองไปสู่ภาวะอัลฟา พี่น้องรู้ไหมว่าคลื่นสมองของเรานั่นน่ะมัน มีคน เมื่อก่อนวัดไม่ได้ แต่พอช่วงหลังนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถวัดคลื่นสมองได้ ว่าคลื่นสมองในแต่ละสภาวะนั้นส่งผลต่อร่างกายอย่างไร คลื่นสมองในภาวะปกติของเราเนี่ยในการที่จะใช้ชีวิตดำรงชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าคลื่นสมองเบต้า มันจะอยู่ในโหมดของการ เตรียมพร้อมทำงาน เตรียมพร้อมสู้ เตรียมพร้อมถอย เตรียมพร้อมเอาตัวรอด เพราะคลื่นสมองนี้เนี่ยจึงใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในโหมดของร่างกาย มันจึงใช้สมองซีกซ้ายเป็นหลัก ซีกซ้ายก็คือการวิเคราะห์การประมวลผลการประเมินอะไรต่างๆในหลักการเหตุผล แต่พอนั่งสมาธิปุ๊บคลื่นสมองจากคลื่นเบต้าเนี่ยมันจะ นิ่งขึ้น ช้านะฮะช้าลงนะครับ แล้วก็ความกว้างมันจะกว้างขึ้น มันจะช้าลง ทำให้สมองของเรานั้น เคลื่อนไปใช้สติปัญญาซีกขวาก็คือจินตนาการสร้างสรรค์ต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ย มันจะออกมาภาวะที่ร่างกายสมดุล ภาวะที่ร่างกายนิ่ง ไม่ได้อยู่ที่ภาวะความกลัวความเครียดอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิจูนคลื่นลงมาในภาวะของคลื่นอัลฟามันจึงมีความหมายมีประโยชน์มาก เพราะคลื่นอัลฟาเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับคลื่น นะฮะ ทีต้าและก็เดลต้าซึ่งเป็นภาวะที่หลับลึก แล้วก็ฝัน แต่ระหว่างเชื่อมต่อระหว่างอัลฟา นะกับทีต้าเนี่ย มันเป็นจุดที่ครึ่งหลับครึ่งตื่น หรือเป็นภาวะที่เราสามารถที่จะ โปรแกรมจิต บอกตัวเราบอกตัวเองนะครับ บอกจิตใต้สำนึกของเราให้จดให้จำ ให้บันทึก ในสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็นอยากได้ ในตัวตนใหม่ที่สมบูรณ์แบบของเรา อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์รองรับตามศาสตร์ของควอนตัม คือจิตสามารถความคิดสามารถที่จะทำให้ร่างกายนะครับ หรือว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ตามสิ่งที่เราต้องการ ตามสิ่งที่เรามองเห็น ตามสิ่งที่เราปรารถนา มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจว่า สภาวะที่จะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ สภาวะที่เราทำงานให้ประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้อง มีสมาธิ ทำให้คลื่นสมองอยู่ในภาวะของความ สงบความนิ่ง แล้วก็ความคิดต่างๆมันจะไหลมาเอง เพราะว่าภาวะนี้สมองของเราจะเชื่อมต่อกับ quantum field หรือว่าสนามควอนตัมหรือว่าภูมิปัญญาของจักรวาลที่มีอยู่ในจักรวาล มันจึงสำคัญมากๆ มากมากมากในยุคนี้ยุคของความเครียด ยุคของแรงกดดัน ยุคของสภาวะต่างๆ ที่มันไหลเข้ามาสู่ตัวเราตลอดเวลา และทำให้เราอยู่ในภาวะคลื่นเบต้า ซึ่งใช้พลังงานไปในโหมดของร่างกายเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้ใช้ในโหมดของจินตนาการเลย อันนี้สำคัญมากที่ปีใหม่เราจะได้เรียนรู้กันนะครับ